ไง ฉันชื่อว่าวิคตอเรีย และเรื่องของฉันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตน่ะ ที่มีอาการแพ้สารอาหารต่างๆ รวมกว่า 2,000 อย่าง ให้พูดง่ายกว่านั้นก็คือฉันแพ้แทบทุกอย่างในโลกใบนี้ และในชีวิตฉันด้วย ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ แต่ก็จริงนะ มาดูกันว่าเป็นยังไงดีกว่า คุณรู้แล้วอาจจะตกใจนะ แต่ว่าก่อนจะเข้าโรงเรียน ฉันเป็นเด็กสุขภาพดี และนี่ก็เป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าจนฉันอายุ6ขวบ ฉันเป็นหวัดแค่3ครั้งเท่านั้นเองอะค่ะ แค่นั้นเลยอะร่างกายฉันไม่รู้จักโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกด้วยซ้ำไป แต่ว่าโรงเรียนน่ะก็ทำให้ฉันรู้สึกเครียดขึ้นมา และใครๆก็รู้ว่าถ้าเครียดแล้วอาการป่วยจะถามหา ฉันก็เลยเสียเวลาลาหยุดไปมากมาย พอๆกับการไปเรียน และเป็นแบบนี้ไปจนจบป.1 ถือว่าเป็นฝันร้ายสุดๆเลยค่ะ ฉันเรียนสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ป่วยไปอีกสัปดาห์หนึ่ง ฉันไม่พร้อมเผชิญกับความเครียด และที่แย่ที่สุดคือตอนนั้นฉันรู้สึกไม่สบายมากๆ เหมือนว่าฉันกินอาหารเหลือชิ้นสุดท้ายในปาร์ตี้เข้าไปเลยอะ พ่อแม่ฉันก็ไม่ชอบที่ฉันป่วยเหมือนกัน พวกท่านต้องลาหยุดเพื่อมาดูแลฉัน แล้วมันก็กระทบกับทั้งรายได้ และก็สายตาของเพื่อนร่วมงานด้วย แน่นอนว่าไม่มีใครชอบที่พวกเขาลาหยุดหรอกนะ ดูเหมือนว่าเชื้อโรคต่างๆจะเข้ามาหาฉันได้อย่างไม่มีพลาดอะ เหมือนว่าฉันเป็นตัวดูดเชื้อโรคเลยอะ และถ้ามีเพื่อนห้องข้างๆเป็นทอนซิลอักเสบ อีก 2-3 วันถัดมาฉันก็ต้องเป็นด้วย และถ้ามีเพื่อนบ้านเป็นคางทูม ฉันก็คงจะติดไปแล้วแหละนะ แล้วก็โรคหวัดเนี่ยเป็นบ่อยจนสนิทกันเลย จะมาเมื่อไหร่ก็มาเลย ชัดเจนว่าฉันต้องหาทางทำอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง คือว่าถ้าเกิดมียาวิเศษรักษาทุกโรค ทุกคนคงไม่มีใครป่วยแล้วล่ะ คุณหมออัจฉริยะท่านหนึ่งบอกแม่ฉันว่าเป็นโรคที่ตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ และมันก็เป็นภูมิคุ้มกันของฉันเอง แต่แม่ของฉันกลับคิดว่าหมอคนนั้นสติเพี้ยน แล้วก็เอาชื่อหมอลงบัญชีดำไปเลยล่ะ เพราะว่าท่านไม่ยอมปล่อยฉันไว้เฉยๆ เมื่อถึงจุดหนึ่งฉันก็รู้ว่าพ่อแม่หมกมุ่นกับสุขภาพของฉันอย่างมากๆ ท่านเริ่มไปอบรมเรื่องสมุนไพรบำบัด เรียนคอร์สออนไลน์เรื่องฉี่รักษาโรค หรือว่าเชิญกูรูด้านการเยียวยาจิตใจและร่างกายมา ฉันกลัวมากเลยนะ เพราะว่าพวกท่านจริงจังกับเรื่องนี้มากๆ พอเริ่มแล้วก็หยุดไม่ได้เลยอะ แต่สิ่งที่ตามมานี่สิ ไม่นานโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันก็เริ่มขึ้น และแม่ฉันก็ให้ฉันกินหัวหอมและกระเทียมอยู่ตั้งปี ผลก็คือขนาดคุณครูยังไม่อยากเจอฉันเลยอะ มันเหมือนว่าฉันมีหนูตายอยู่ในปากยังไงอย่างนั้น น่าขยักแขยง สุดท้ายแล้วปีหนึ่งก็ผ่านไป ฉันไม่มีเพื่อนเลย และหมอก็วินิจฉัยว่าฉันเป็นโรคกระเพาะอาหารและแพ้กระเทียมกับหัวหอมนั่นเอง นั่นเป็นอาการแพ้แรกของฉัน จากนั้นมาพ่อแม่ก็จะให้ฉันทานหรือรักษาด้วยน้ำผึ้ง นมและน้ำเชื่อมเข้มข้นจากเบอร์รี่และผลไม้ เอ้ย น่าคลื่นไส้สุดๆเลย ทั้งหวานบาดคอและกลิ่นแรงไม่น่ากินเลยค่ะ แต่ว่าฉันต้องยอมรับเลยว่าหลังใช้วิธีนี้ 2-3 อาทิตย์นั้น ภูมิฉันดีขึ้น ฉันหยุดป่วยไปเลยละค่ะ ผิวก็ดูสดชื่นและผมก็ไม่แตกปลายแล้วด้วย เล็บก็ยาวเร็วขึ้นอีกต่างหาก เป็นผลที่น่าทึ่งจริงๆ แต่ว่าพ่อแม่ฉันกลับไม่พอใจในผลลัพธ์ที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ตัดสินใจว่าถ้ามันได้ผล งั้นก็ต้องกินแบบนี้ไปตลอดชีวิต อาหารของฉันเกินครึ่งนะ ก็คือน้ำผึ้ง นม น้ำเชื่อมน่าคลื่นไส้ ของพวกนี้ฉันไม่ชอบเลยแต่ว่าพ่อแม่บอกว่าฉันก็ต้องกินเพราะสุขภาพนั้นสำคัญกว่าเยอะ ประมาณเดือนหนึ่งหลังฉันทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นอย่างที่ทานเป็นประจำ ฉันก็โดนส่งโรงพยาบาล เพราะอาการแพ้รุนแรงพร้อมกับอาการบวม ฉันแทบสำลักจนหมอต้องฉีดยาให้ และเกือบจะลาโลกเลยทีเดียว โชคดีหน่อยที่ฉันรอดมาได้ แต่เมื่อหมอเห็นผลตรวจเลือดของฉัน เขาก็ช็อกอย่างหนัก เพราะมันเป็นหลักฐานว่าฉันมีอาการแพ้อย่างหนัก และเกือบจะถึงชีวิตอยู่แล้ว ฉันก็เลยต้องอยู่ในโรงพยาบาลต่อเพื่อประคองอาการ และหาสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแพ้ ฉันรู้ผลไม่นานเท่าไหร่หลังจากทำการทดสอบง่ายๆ และพูดคุยกับคุณหมออีกนิดหน่อย ก็ชัดเจนว่าฉันแพ้ทุกอย่างที่พ่อแม่ป้อนให้ฉันทาน ก็มีทั้งนมและผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหมด น้ำผึ้งและน้ำเชื่อม รวมถึงทับทิม พืชตระกูลส้ม สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ องุ่น แอปเปิล และมัลเบอรี่ ยาวเป็นหางว่าว ถามว่าฉันกินอะไรได้บ้างยังง่ายกว่าซะอีก หมออธิบายให้ฉันฟังว่าสารกระตุ้นอะมิโนทั้งสังเคราะห์และธรรมชาติช่วยบำรุงร่างกายหากใช้ในระยะสั้น และแน่นอนว่าต้องปริมาณพอเหมาะ แต่เมื่อร่างกายอิ่มตัวกับวิตามินที่มีประโยชน์แล้ว อย่างไรร่างกายของฉันก็จะต้องเกิดเรื่องแย่ๆขึ้น ภูมิคุ้มกันที่ควรจะปกป้องฉันจากโรคร้ายต่างๆ กลับทำตัวไม่ดีและเริ่มทำลายกันเอง และร่างกายฉันนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันเกิดอาการแพ้ขึ้นมา ปรากฏว่าครอบครัวของฉันเกือบทำให้ฉันตายแล้วเพราะว่าพยายามสร้างภูมิคุ้มกันและสุขภาพให้กับฉัน ให้ตายสิ อะไรจะแย่ไปกว่านี้ได้อีก นอกจากผลที่ไม่คาดคิดแบบเนี้ย ไม่มีใครรู้ว่าร่างกายฉันจะเป็นยังไงต่อไป ฉันโชคดีที่หลังจากเกิดเรื่องขึ้น ฉันตัดสารที่ทำให้แพ้ทั้งหมดออกไปจากร่างกาย และใช้ชีวิตต่อไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่าไม่นานพ่อกับแม่ก็พาฉันไปกินพิซซ่า เราขอให้ตัดอาหารทุกอย่างที่ฉันแพ้ออกไปให้หมด สาวเสิร์ฟยินดีอย่างยิ่ง และครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นฉันก็ทานพิซซ่าชิ้นแรก และฉันก็เกิดอาการบวม พร้อมกับผื่นขึ้นมาอย่างหนักรวมถึงอาการคันในทันที ปรากฏว่าสาวเสิร์ฟลืมที่เราสั่งไป และเผลอใส่หอมใหญ่ลงมาในพิซซ่า แต่ยังไงก็ตามช่างมันเถอะ เพราะว่า 2-3 ชั่วโมงหลังจากนั้น ฉันต้องพยายามทำให้ชีวิตรอดให้ได้ อาการบวมที่คอไม่ทุเลาลงเลยจนฉันหายใจเองไม่ได้เป็นระยะเวลานาน และนอกจากนี้ไม่แค่ที่คอนะ อวัยวะภายในของฉันก็บวม ยมบาลกวักมือเรียกฉันแล้ว และในท้ายที่สุดหมอก็ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ได้ และสั่งให้ฉันงดของที่ทำให้แพ้โดยเด็ดขาด จากนั้นมาฉันก็เลิกทานอาหารที่ร้าน และทานอาหารที่ตัวเอง คุณแม่และคุณยายทำให้เท่านั้น แต่ฉันก็ยังไม่ได้อยู่อย่างสงบเพราะว่าไม่นาน พ่อแม่ของฉันก็ไปหลงเชื่อน้ำผลไม้วิเศษเพื่อสุขภาพ และซื้อมันกลับมาเป็นลังๆในทันที ฉันไม่รู้ว่าพวกท่านไปโดนเป่าหูยังไงมานะถึงได้ทำแบบเนี้ย แต่ว่าฉันช็อกจริงๆ นอกจากนี้ปรากฏว่าท่านซื้อน้ำผลไม้นี่มาให้ฉัน คนขายยังโน้มน้าวพ่อแม่ฉันให้คิดว่าผลิตภัณฑ์ของพวกเขาจะทำให้การแพ้ทั้งหมดของฉันหายไปอีกด้วยอ่ะ และฉันจะไม่ป่วยอีก พูดจาขายฝันด้วยปาฏิหาริย์และน่าแปลกใจที่พ่อแม่ของฉันกลับเชื่ออย่างหมดใจว่ามันจะได้ผล คือจริงๆฉันควรจะชินกับอะไรแบบเนี้ย ฉันไม่กล้าบอกท่านว่ารู้แต่แรกแล้วว่าเจ้านี่มันแหกตา ฉันก็เลยยอมลองดื่มดูแบบระวังมากๆ เผื่อว่ามันจะได้ผลจริงๆ และฉันจะกลายเป็นคนสุขภาพดีที่สุดในโลก ก็เผื่อนะ แต่ฉันก็คิดผิดมหันต์เลย เพราะ 2-3 วันจากนั้นฉันก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล แต่ไม่มียาอะไรขนาดยาแรงที่สุดยังเอาไม่อยู่เลย หมอเกือบจะถอดใจแล้ว และไม่คิดว่าจะยื้อชีวิตฉันไว้ได้ แต่ว่าฉันก็ยังรอดอยู่ ฉะนั้นจากนั้นชีวิตฉันก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของฉันถูกกระตุ้นอย่างแรง จากน้ำผลไม้ที่พ่อแม่ซื้อมาทำให้มันทำร้ายฉันแทน ลองคิดดูว่าสิ่งที่ควรจะปกป้องฉันกลับกลายเป็นทำลายฉันแทน จากนั้นไปฉันก็เหมือนอยู่ในฝันร้าย เพราะว่าฉันแพ้แทบทุกอย่างในโลกใบนี้ รวมถึงไรฝุ่น ดอกไม้ สี กาว หนังสัตว์ ขนสัตว์ สัตว์ต่างๆ นก เนื้อ และปลา ผักเกือบทุกอย่าง ยกเว้นซูกินี่ ผลไม้ทุกอย่างรวมเบอร์รี่ ธัญพืชส่วนใหญ่ คาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำก็ไม่เว้น คุณนึกออกไหมว่าปัญหาของฉันมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ ใหญ่เหรอ ไม่สิ มันมหาศาลเลย ปัญหามหาศาล สิ่งที่แพ้ซึ่งเกือบทำให้ฉันตายได้ รอฆ่าฉันอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกหัวมุม แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังไม่ตาย ยังไงน่ะเหรอ นั่นก็คือ หมอที่ฉันไปพบอยู่ หาส่วนผสมจากยาหลายตัวที่ช่วยระงับผลร้ายจากสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้จนเจอ แต่ยังไงมันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องของฉันจบสวยเหมือนเทพนิยาย เพราะว่ายาทุกตัวมีผลของมัน และเพื่อแก้ได้อย่างหนึ่งก็จะไปเจอผลอีกอย่าง แต่ฉันต้องเจอเสือไม่ก็จระเข้อย่างน้อยตัวใดตัวหนึ่งเพื่อจะมีชีวิตต่อไป ถ้าแบบนี้นะว่ามีชีวิตอะนะ ชีวิตฉันเหมือนอยู่ไปวันๆและฉันเสียใจมากๆ ทุกคนถามว่าฉันรู้สึกยังไงกับพ่อแม่ตัวเอง ฉันว่าคำถามนั้นตอบยากมากๆ เพราะว่าถ้าคิดกันจริงๆ พ่อแม่ก็คือคนที่ทำให้ฉันป่วยแล้วก็ไม่มีความสุขอะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งพวกท่านก็ไม่ได้ตั้งใจ และต่างทำเพื่อฉันล้วนๆเลย เอาจริงๆนะ ฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าควรจะโกรธพ่อแม่ตัวเองไหม หรือว่าควรปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น แล้วก็เลิกคิดว่าต้องโทษใครในเรื่องอาการของฉัน หรือพยายามหาว่าไม่มีใครผิดเลยหรือเปล่า คุณคิดว่าใครเป็นต้นเหตุที่ทำให้สุขภาพของฉันพัง และกลายเป็นคนพิการอย่างที่เป็นทุกวันนี้ นั่นพ่อแม่ฉันหรือเปล่า หรือว่ามันแค่บังเอิญ ให้คำตอบไว้ในคอมเมนต์ทีนะ เผื่อว่าฉันน่ะจะเข้าใจมากขึ้นยังไงล่ะ